รูปตรงนู้นที่เดียว
ครับวันนี้ก็เป็นความวุ่นวายนะครับกำลังจะเกิดขึ้นณเร็วนี้ เมื่อย้อนไปเมื่อวันที่ 3 กันยายนเกิดปีอะไรวะแฟรงค์2004 2504 มีบุรุษชายคนหนึ่งนะครับ
สเปนเซอร์
เกิดขึ้น
ไอ้แฟรงกี้ต้องไปหาหมอฟันพรุ่งนี้
อ้าว
Who can tell the history of Frankie name? Who
นะครับวันนี้ก็มีคนที่มาร่วมงานวันนี้
who given ฮะ
Hurricane Francis?
อ้าวอ้าวไอ้ด้าเล่าให้ฟังดิ
I don't know it.
Where?
You just tell me Hurricane Francis. <laughs> That's it. That's all I know. That's all you guys tell me.
Who give Frankie name?
I don't know.
Doctor.
Doctor
อ้าว
Yates.
อ้าวเริ่ม
One, two.
ถามแม่มันสิว่าใครคิด
Happy birthday to you.
จ้าจ้าจ้า
Happy birthday to you.
จ้าจ้าจ้า
Happy birthday dear Frankie.
Happy
Happy birthday to you.
birthday to you.
อาปา
อ้าวเป่า
One two three ป่อยิ้มยิ้ม
พี่แบงค์เปล่า
อ้าวพี่ด้า
พี่ได้เปล่า
อ้าวเป่า
Wait, wait, why did I blow? That's my question.
อ้าว
Why did I blow?
ดีใจเหมือน birthday เลยนะ
เอา
Take yours, the one that you split.
เอา ป้าจะคุยอะไร birthday แฟรงกี้หน่อยไหมเอา
ไม่ต้องคุยอะไรแล้ว Frankie, keep coin between your knee, okay? Keep a quarter in there, alright? Whatever you do from now.
อาเค้กค่ะมา
เอามามามา
เค้กเค้กเค้กเร็วเร็วเค้ก
ป้าไปส่งมันได้มากบ่ายโมง
ที่ไหน
โอ้นี่เค้กมาแล้วนะครับเค้ก
วันนี้เหรอ
โลพรุ่งนี้ บ่ายโมง
Nothing.
อ้าวคุณแม่จะคุยอะไรหน่อยนี่คุณแม่วันนี้
เอาไปคุยแล้ว
วันเกิดลูกชายกี่ขวบแล้วเนี่ย
16
16 แล้ว
เอ้ยเอ้ย เจ้าของที่เป่าให้มันกินน้ำลายตัวเอง
โอ้โห เอา
เอา
แฟรงกี้จะ say something ไหม
อันนี้ของแฟรงกี้
เอามา
ป้าเอาไหน
อันนี้ของไอด้า
มีอะไรจะพูดคุย
อันนั้นของ
เอามาพูดมาพูดมา
ชิน
The same, right?
พูดมาเลย
No different.
บอกไม่มี
You chocolate?
บอกไม่มีแล้วกินก่อนแล้ว เอ อ
I want the vanilla.
วานิลา อันนี้วานิลาอยู่เนี่ย อันนี้
เอามามามาคนละก้อนคนละก้อน
ไอด้านู้นของอันนู้นที่หนูโบรอันนู้นเดี๋ยวโคโรนา
เอาไอด้าจะ say something
เอา
ไหนพี่ชินล่ะไหนพี่ชิน
พี่แฟรงค์ไหม
เอาโอ้
ชิน
ไอด้า
เจ้าไหนมาหยิบ
ชินนี่
จะ say อะไรมาเอา birthday พี่แฟรงกี้หน่อยเอา
เอา เร็วเจ้าไหน หยิบได้เลยเอาไหนเลือกเอา
แค่นั้น
I จะกิน
เอานี้
I จะพูดไม่ได้
เอาน้องชินจะ say อะไรกับพี่แฟรงค์หน่อยไหมเอา say happy birthday พี่แฟรงค์หน่อยเอาเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยไปไหนอ่ะ
ปิงโก
เค้กของเจ้าชิน
ชินเลยโอเค
เฮ้ยมันกินคำเดียวเลยเหรอวะ
เอ้ยไม่ได้กินไก่
ไหนบอกว่าแบ่งกันคนละครึ่งอะ
อุตส่าห์ บอกว่าโอ้โอ้เนาะ
คำเดียวเนี่ยของมันนะ
โอ้อุตส่าห์รอกินเค้กอย่างเดียวเนาะเออเอามีคนเคาะไป
เอา เอาอีกโอ้
โอ้ใครเปิดเอ้ย
เอาไปลูกจะกินอันไหน
มีคนเคาะประตูเปล่า
เอา
เหมือนกับได้ยินเสียง
คนเคาะประตูอยู่กินเอาลูกหยิบเอาหยิบเอาป้าพูดเล่นเฉยๆ
เอาคุณเน็ตมีอะไรจะคุย
อร่อยไหมคุณเน็ตเค้ก
โอ้
อ่ะ
เอก้าบอกว่าให้โทรหาด้วย
เอามาเร็ว
มาเร็วค่ะ
อ้าวโอ้
Somebody call
who's coming <laughs> โอ้ยเขาเขินชินเขิน <laughs> Who's coming ชินโอ้ชินเขินเลย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะโอ้ยเก่งมากเก่งมากเฮ้ย
ไหนล่ะเจ้าของวันเกิด
ชินชินชินเขินเลยอ่ะ แสดงอาการเห็นเห็นเลย
ยายบัวมาลูกมา
เอา
เอาไหน
บัว
สวัสดี everybody นะคะ
สวัสดี
อ้าว
บัว
ยายบัวชอบช็อกโกแลตไหมลูก
Yeah,
You have
It's good cake.
แล้วผมต้อง diet อยู่ครับ
Which one?
เดี๋ยวอ้วน
Come on. Yeah, you can take one.
มีแต่น้องคนนี้นะ diet นี่น้องคนนี้
เขา diet เขา diet
น้องคนนี้ diet
Come on ลูก
Wait, which one? Air?
Pick one.
เอาชินชินใครมาเนี่ย
Take one.
ชิน
Here, here, here.
Go in there.
Are you sure?
One.
Are you sure?
Stay in there.
นึกว่าจะมาไม่ทันเขาซะแล้วไง
อื้อหือก็
เขาไปแล้วเหรอสรุปเนี่ย
ก็
เอาไหม
After party.
บัว
เอ๊ะเอริกา how are you, sweetie?
บัวยังไม่ได้เป่าเลย
วันนี้บัวไม่ได้แย่งเป่าเลยบัวมาไม่ได้
เราซื้อ
เอาก็ให้บัวเป่าอีกคนหนึ่งสุดท้ายก็ได้เป่าแล้วค่อยกิน เป่าแล้วค่อยกินเอาจุดให้บัวหน่อย
แม่ sorry ลูก
เอา
เทียนอยู่ไหนอ่ะ
จุดให้บัวหน่อย เออนั่นแหละ
โอเค come on.
Blow แล้วอี
ดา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 เอาอันไหนอ่ะ
เอาไหนไหน birthday บัวเอาพี่ชินพี่ชิน
Happy birthday คุณวาเอ้ย
เป่าแค่นั้นบัวไปที่
โอเค
How your school?
เอา
One, two, three.
Happy birthday
to you.
ชาชาชา
Happy birthday to you.
จ้าจ้า
Happy birthday
dear ยายบัว
แฟนกี้
Happy birthday to you.
เอาเปล่า
Blow.
โอ้หมอ
จับ
มอ
Come on.
Big one,
big one.
โอ้
งอนงอนมาไม่ทันพี่บอยแม่บอกว่า
โอเค eat.
งอนแม่ Eat, eat เร็ว You have to eat your cake. ทำไม
เอา eat เลยลูก eat เลย
ทำไมเดี๋ยวพี่ชินมาเล่นด้วย ไม่ต้องกลัวค่ะ
โอเค
เอ้า
Frankie, Erica want to say hello to you.
Eat first and you can go play with พี่ชินแล้วแล้ว
ได้
โอเค
You want this?
I eat for you.
เอลิก้า how are you, sweetie?
Yeah.
Good.
5 ถึง 7
เอาก็โอเคสวัสดีสวัสดีลุงสวัสดีในจอเลยโอเค
เขาจะไปหาพี่ชินโอเคไปหาพี่ชินไปหาพี่ชินก็ได้
ให้เขากินก่อนให้เขากินก่อน
จะคุยกับแฟรงกี้อ่ะ
A little bit.
ไม่ได้คุยด้วย
See พี่ชิน Eat a little bit.
60เหรียญเพราะว่า
อ่ะแล้วนี่ของใครเนี่ยวางไว้เดี๋ยวเอาไปฝากเฮียอันนี้
And you can go see พี่ชิน later. Don't worry.
Oh wow.
เอาแล้วอ่ะพี่โอจะ say อะไรกับพี่แฟรงค์บ้างไหม
ไม่บอกเลย
โอ้โหย
ก็เขาทำนะพี่กวาง
แล้วน้องชินจะ say อะไรอีกไหมเคนเอา
ไม่เอาไม่ทันก็เลยไม่ได้ร้อง
ไม่เป็นไรก็เขากะจะกลับมาไม่ทัน
ไม่เห็นไอ้
ไม่ค่ะเทคมาบอกพี่แอนไม่มีบอกพี่กวาง
เพิ่งตื่นไงเนี่ยฮะ
Good girl. Eat.
Say hi Hacker.
ฮะ You don't want it? โอเค go play. เขาไม่กินค่ะ ไปไปเขาจะไปหาพี่ชิน โอเค
อ่ะพี่ชินเรียกน้องไปด้วยลูก
เฮ้ยกลัวจะไม่ได้เล่นกับพี่ชิน
ฮะ
Nervous. You're nervous.
แหมมี nervous.
เนอะกลัวคนแซวไปเลยด้วยเอาไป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 ลูกมามา
ไปหาพี่ชินปะ
Go play with พี่ชินเพราะเธอนั่นแหละ she's so nervous. She said she's nervous.
ไปหาพี่ชิน
เอาชินมาปลอบน้องหน่อยลูกเอาเรียกน้องหน่อย
That's why we have
ตอนแรกไม่ได้พูดไปพูดมามันเลยแล้วนั่นหรือเปล่า
คนเยอะคนเยอะ nervous.
คนเยอะคนเยอะ
เนี่ยเห็นไหมโหลเดียวเป็นไงล่ะสองโหลยังเหลือแค่เนี้ยขนาดไม่กี่คน
กินอีกอันนึงเอาเน็กกินไป
กินไปสองอันแล้วครับ
Before and after แต่อันนี้มันต้องกินกาแฟนะอร่อย
เก็บไว้เผื่อไอ้พวกนี้มาตอนเย็น
ไปเถอะมันอันเดียวพอแล้ว
Chicken.
โอเคครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชม สวัสดีครับ